นะสิ่งที่คุณจะต้องตอบผมแน่ๆแล้วต้องตอบสังคมคือ คุณเป็นเพื่อนภาษาอะไร ในวันที่เพื่อนคุณหายไปอ่ะ คุณทิ้งเขาอ่ะ ในมุมกลับกันถ้าแตงโมอยู่ผมเชื่อว่าแตงโมไม่ไปเขาจะรอพวกคุณ
พูดแทนใจคนทั้งประเทศ มัดรวมคำพูดหนุ่มกรรชัยพูดกับก๊วนเพื่อนแตงโมบอกเลยว่าจี๊ดมาก วันนี้นะครับ 28 กุมภาพันธ์ทางด้านรายการโหนกระแสนะครับดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยได้เชิญ 4 คนเพื่อนแตงโมนิดาที่อยู่บนเรือลำดังกล่าวนะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับที่แตงโมตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งหลายคนก็ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของพวกเขาไปแล้วนะครับที่ต่างคนฟังแล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักนะครับ ทางช่องนะครับขอรวบรวมคำพูดของหนุ่มกรรชัยที่พูดในรายการโหนกระแสไว้ให้อ่านกันนะครับไขปริศนาแตงโมนิดาตกเรือเสียชีวิตบอกเลยนะครับแต่ละประโยคนะครับชาวเน็ตต่างแชร์และบอกเลยว่าจี๊ดโดนใจพูดแทนใจทุกคนในประเทศได้จริงๆเช่นนะครับ
นะสิ่งที่คุณจะต้องตอบผมแน่ๆแล้วต้องตอบสังคมคือ คุณเป็นเพื่อนภาษาอะไร ในวันที่เพื่อนคุณหายไปอ่ะ คุณทิ้งเขาอ่ะ ในมุมกลับกันถ้าแตงโมอยู่ผมเชื่อว่าแตงโมไม่ไปเขาจะรอพวกคุณ
โดยหนุ่มกรรชัยนะครับผู้บอกว่าคุณเป็นเพื่อนภาษาอะไรในวันที่เพื่อนคุณหายไปคุณทิ้งเขาอะในมุมกลับกันถ้าแตงโมอยู่ผมเชื่อว่าแตงโมจะอยู่กับคุณจะรอพวกคุณและยังมีประโยคนึงที่บอกว่านะครับคุณมีความจริงใจหรือเปล่าเดี๋ยวร้องเพลงเดี๋ยวไม่ร้องร้อง3วิหยุดคนเขามองคุณแบบนี้หรือประโยคต่อมานะครับที่หนุ่มกรรชัยบอกว่าแซนไม่ต้องเลิ่กลั่กนะลูกแม้แต่ประโยคนี้นะครับก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเสียงนะมันอยู่ที่คำพูดหรือประโยคนี้นะครับคุณเป็นคนเฟียสแบบนี้หรอหรือว่ากวนจุดๆๆนะครับ